สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนครับ พบกับผมตั้นใต้โต๊ะคอมครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Acer Swift ห้า รุ่นใหม่ล่าสุด น้ำหนักเบาเพียงแค่ หนึ่ง กิโลกรัม และมาพร้อมกับ CPU Intel Core i Gen สิบเอ็ด รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับ อยากรู้ว่าเจ้าตัวนี้มีดียังไง ต้องไปดู ถ้านึกถึง Acer Swift นะครับ ก็จะมี Swift สาม Swift ห้า แล้วก็ Swift เจ็ด นั่นเอง ซึ่ง Swift สาม กับ Swift ห้า เนี่ย ขอบอกเลยว่าดูเผินๆจะไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ Swift สาม ครับ จะมีน้ำหนักที่มากกว่า Swift ห้า แล้ว Swift ห้า เนี่ยนะครับ มีน้ำหนักที่เบากว่าก็จริง แล้วก็ยังมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสด้วยนั่นเองนะครับ นี่คือสิ่งที่แตกต่างหลักๆ ระหว่าง Swift สาม กับ Swift ห้า ที่ไม่ใช่แค่เรื่องราคานะครับสำหรับสเปคของเจ้า Acer Swift ห้า เครื่องนี้นะครับ มาพร้อมกับ CPU Intel Core i เซเว่น หนึ่งหนึ่งหกห้า จี เจ็ด ชิปกราฟิก on CPU เป็นรุ่น Iris Xe รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ RAM สิบหก กิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ SSD หนึ่ง เทราไบต์ หน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้ว Full HD IPS Touchscreen มี Windows สิบ แท้มาให้ แล้วที่พิเศษคือมาพร้อมกับ Office Home and Student สองพันสิบเก้า ของแท้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับการออกแบบดีไซน์ครับ ตัวเครื่องเนี่ยเน้นความเบาหนักเพียง หนึ่ง กิโล ดังนั้นวัสดุที่ใช้ทำตัวเครื่องก็ต้องมีน้ำหนักเบาด้วยนะครับ เขาทำจากอลูมิเนียมอลลอยทั้งตัวเครื่องเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าน้ำหนักเนี่ยมันบางเบามากตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ลองจับนะครับสำหรับ Swift ห้า เครื่องนี้นะครับจะมาพร้อมกับโทนสี Mist Green แล้วก็จะมีการแซมสีทองตามขอบตัวเครื่องปุ่มกดต่างๆเนี่ยเป็นสีทองนะครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันดูมีความหรูหราเรียบหรูดูดีน่าสัมผัสมากๆนะครับ ใครที่เป็นคนลุคแบบเนียบๆชอบความเรียบๆไม่ชอบหวือหวาเนี่ยต้องถูกใจ Swift ห้า เครื่องนี้แน่นอนนะครับ และเมื่อเราเปิดใช้งานตัวเครื่องนะครับ Swift ห้า เครื่องนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Ergonomic Lift ครับ คือยกขึ้นมาปั๊บ ตัวเครื่องเนี่ยจะถูกยกสูงจากโต๊ะทำให้ลมมัน flow เข้าใต้ตัวเครื่องได้ดีมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราใช้งานนะครับ ไม่ควรกางโน้ตบุ๊กแค่นี้แล้วไปต่อหน้าจอแยกนะครับ มันจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยร้อนเกินไปในการใช้งานหนักๆ ดังนั้นเวลาใช้งานควรกางตัวเครื่อง เปิดหน้าจอให้สุดหรือว่าพอประมาณประมาณนี้นะครับ จะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยระบายความร้อนได้ดีกว่านั่นเอง ส่วนขอบตัวเครื่องตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะเป็นรอย เพราะว่าเขาจะมีขอบยางติดมาให้ด้วย เป็นยางรองขอบตัวเครื่องนะครับ หมดห่วงเรื่องตัวเครื่องไปขูดขอบโต๊ะอย่างแน่นอน อีกทั้งบริเวณขอบนี้เนี่ยยังมีความสวยงามครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับโลโก้ Swift ที่บริเวณนี้ด้วยนะครับ โลโก้ตรงนี้ก็จะเป็นสีทองด้วยนะ สวยๆเลยนะครับ และในส่วนของหน้าจอครับ เมื่อเราเปิดมาเนี่ยเราก็จะเจอกับหน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้วที่มีขอบบางบางบางมากๆครับ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่มีขอบจอที่บางที่สุดตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ ขอบบางมีข้อดียังไง มีแน่นอนครับ คือทำให้มิติตัวเครื่องเนี่ยมันดูเล็กลง ขอบบางก็ไม่ทำขอบจอหนาๆ ขอบจอหนาๆไม่มีทำให้ตัวเครื่องมันเล็กลงตามไปนั่นเองนะครับ ซึ่งขอบจอบนเนี่ยจะดูหนากว่าหน่อย เพราะว่าเขาจะใส่กล้องเว็บแคมพร้อมไมโครโฟนมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอ Full HD ไอ พี เอส หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ เอส อาร์ จี บี อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งเนี่ยยังเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนด้วยนะครับ ใครที่ชอบเอาปากกา stylus มาขีดเขียนวาดรูปตกแต่งภาพอะไรบนหน้าจอเนี่ยสามารถทำได้เลย เอานิ้วจิ้มสามารถใช้งานได้แบบ multi-touch ลากทางหุบได้หมดเลยนะครับสำหรับหน้าจอ Swift ห้า เครื่องนี้ แล้วถ้าเราลองสังเกตดีๆนะครับ เจ้า Swift ห้า เครื่องนี้เนี่ยจะมีช่องระบายความร้อนนะครับซ่อนอยู่ระหว่างหน้าจอกับบอดี้ด้านล่างนั่นเองนะฮะซึ่งจะเป็นช่องระบายความร้อนแบบคู่ครับ แต่เอาจริงๆนะครับ Swift ห้า เนี่ยมีพัดลมระบายความร้อนแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับ ช่องระบายความร้อนเนี่ยก็ทำหลอกไว้ช่องหนึ่งก็จริงๆจะมีช่องระบายความร้อนพัดลมหนึ่งตัวพร้อมฟินแค่หนึ่งชุดเท่านั้นนะฮะ แล้วส่วนถัดมานะครับมาดูบริเวณนี้กันบ้างดีกว่า เราก็จะเห็นหลักๆเลยคือคีย์บอร์ดครับ ด้านบนคีย์บอร์ดจะมีโลโก้ Acer อยู่บริเวณนี้ครับเขาไม่ไว้ที่ขอบจอด้านล่างเหมือนโน้ตบุ๊กเครื่องอื่นๆแล้วนะครับ เพราะว่าขอบจอมันเล็กลงที่วางโลโก้ก็ไม่มี เขาก็เลยวางเหนือคีย์บอร์ดมาซะเลยนะฮะ ซึ่งตัวคีย์บอร์ดครับเป็นแบบ เท็น keyless ไม่มี numpad มาให้ก็แน่นอนครับโน้ตบุ๊กขนาด สิบสี่ นิ้ว จะใส่คีย์บอร์ดขนาดใหญ่ก็คงเป็นไปไม่ได้ ถูกไหมครับ ดังนั้นคีย์บอร์ดที่ให้มาก็ถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ ซึ่งตัวคีย์บอร์ดครับเขาทำออกมาค่อนข้างจะหรูหราเลย ตัวแป้นพิมพ์เนี่ยทำเป็นสีเดียวกับตัวเครื่อง แต่ว่าตัวอักษรจะเป็นสีทองแบบ Safari Gold ครับทำให้มันดูมีความสวยงามโดดเด่น ดูหรูหรามากยิ่งขึ้น แล้วคีย์บอร์ดเนี่ยยังมีไฟที่ใต้ปุ่มด้วยนะครับ เป็นไฟสีขาวลอดขึ้นมา สามารถปรับได้แค่step เดียวครับ คือปิดกับเปิดไฟเท่านั้น ไม่สามารถปรับสว่างน้อยสว่างมากได้ แล้วก็ในส่วนอื่นๆครับของคีย์บอร์ดยังมีฟังก์ชันคีย์ที่ให้มาตั้งแต่ เอฟ หนึ่ง จนถึง เอฟ สิบสอง นะครับ แล้วก็ใกล้ๆกันเนี่ยบริเวณมุมขวาบนของคีย์บอร์ดจะมีปุ่ม power ซึ่งปุ่ม power จะอยู่กับคีย์บอร์ดเลยนะครับ เวลาเอามือไปกดปั๊บ หน้าจอก็จะไม่ดับ ก็ถือว่าการวางตำแหน่งปุ่ม power เนี่ยมันจะดูธรรมดาไปหน่อยนะครับ ไม่ได้แยกปุ่มออกมาทำให้ดูหรูหราน่ากด แต่รวมกับคีย์บอร์ดก็ช่วยในเรื่องของความเรียบง่ายมินิมอลนะครับ แล้วก็ในส่วนของปุ่ม arrow key ยังทำเป็นแบบปุ่มเล็กย่อปุ่มมาครับ ก็อาจจะกดได้ยากนิดนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ใครได้พิมพ์สัมผัสคล่องแล้วเนี่ยก็สามารถใช้งาน Acer Swift ห้า ได้อย่างดี ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนครับ ส่วน feel การกดปุ่มเนี่ยก็อาจจะแบนๆไปหน่อยตามสไตล์โน้ตบุ๊กแบบ Ultrabook นะครับ ขีด travel ไม่ได้สูงมาก การกดปุ่มการพิมพ์งานก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนถัดมาครับบริเวณมุมขวาบนโลโก้ระบบเสียง ดี ที เอส Ultra นะครับ ซึ่งคุณภาพเสียงของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ เน้นเสียงดังฟังชัดเจน แต่ก็ไม่ได้ดังมากมายอะไรนะครับ เสียงเบสเนี่ยแทบจะไม่มีเลยค่อนข้างจะแบนๆ แฟลตๆนะครับ ใครที่คิดว่าจะเอาโน้ตบุ๊ก Swift ห้า เครื่องนี้นะครับมาใช้ฟังเพลงเปิดต่างลำโพงบลูทูธเลยเนี่ยก็อาจจะต้องคิดใหม่นะครับหาลำโพงบลูทูธดีๆมาใช้ดีกว่า เพราะว่าเสียงเครื่องนี้เบสไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับเรื่องความปลอดภัยนะครับ ก็ยังมี fingerprint มาให้สำหรับเอานิ้วแตะเพื่อปลดล็อกตัวเครื่องได้บริเวณมุมขวาล่างของคีย์บอร์ดนะครับ ถัดมาครับ touchpad เป็นแบบซ่อนปุ่ม ถูกติดตั้งเยื้องมาทางซ้ายมือเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ปุ่มกดเนี่ยเป็นแบบซ่อนปุ่มนะครับ ดูเรียบหรูดูดีกดใช้งานได้ง่าย touchpad มีขนาดใหญ่ touch ได้ลื่นไหลนิ้วมือ ถึงแม้ว่านิ้วมือเปียกเหงื่อมือจะเหนียว ก็สามารถ touch ได้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนสติกเกอร์ฟีเจอร์ต่างๆนะครับ นี่เลย การันตีครับ Intel Evo ไอ เซเว่น นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า Intel Core ไอ เซเว่น Gen สิบเอ็ด Evo เครื่องนี้นะครับ มันมีประสิทธิภาพที่สูงกว่า Intel Core ไอ เซเว่น Gen สิบเอ็ด ธรรมดาธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้น Swift ห้า เครื่องนี้เนี่ยเขาไม่ให้ของแบบ basic basic มาแน่นอน ต้องตัวแรงเท่านั้นนะครับ ถัดมาที่ด้านใต้ครับ three hour service ส่งซ่อมรอรับได้ภายใน สาม ชั่วโมง แล้วก็ในส่วนของ สามหกศูนย์ นะครับ นี่เลยคือฟีเจอร์พิเศษครับ คือฟีเจอร์ที่ช่วยในการต่อต้านแบคทีเรีย เพราะว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ครับ coating ผิวมาด้วยสารต่อต้านยับยั้งการเติบโตของเชื้อแบคทีเรียต่างๆ อย่าลืมนะครับว่าโน้ตบุ๊กเราใช้ทุกวันเนี่ยมันมีคราบสกปรกฝังแน่น และผลวิจัยเขาบอกมานะครับว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยสกปรกครับยิ่งกว่าฝารองนั่งชักโครกในห้องน้ำซะอีก ดังนั้นครับการเคลือบสารป้องกันแบคทีเรียมาให้เนี่ยถือว่าโอเคมากๆ เพราะว่าเวลาเราใช้งานนะครับพิมพ์งานโน้ตบุ๊กไปเผลอเอามือไปหยิบจับของกินเข้าปาก อาจจะทำให้เกิดอาการติดเชื้อในร่างกายได้ เช่น ท้องเสียเป็นต้นนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีเหมาะกับยุคปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ที่โควิดระบาดนะครับ ถือว่าโอเคมากๆเลยทีเดียวนะครับ ใครที่เป็นคนอนามัยเนี่ยน่าจะถูกใจเจ้า Swift ห้า เครื่องนี้แน่นอนนะฮะ นอกจากสเปคแรงแล้วยังห่วงใยสุขภาพผู้ใช้งานด้วยนะครับ ส่วนถัดมาครับมาดูเรื่องพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเช่นเคยตามสไตล์ Swift ห้า นะครับ เริ่มที่พอร์ตแรก Type C ไม่ใช่ มันคือ Thunderbolt สี่ ครับ ยู เอส บี สามจุดสอง เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ดี ซี in นะครับ ซึ่งโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ยังคงใช้อะแดปเตอร์แบบดั้งเดิมในการชาร์จไฟอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะมี Thunderbolt มาให้แล้วก็ตามนะครับ ซึ่ง Thunderbolt สี่ เนี่ยรองรับทั้งการเชื่อมต่อเป็น Display Port ส่งผ่านข้อมูลความเร็วสูง รวมไปถึงต่อกล่องการ์ดจอแยกก็สามารถทำได้ผ่านพอร์ต Thunderbolt สี่ ตัวนี้ด้วยนะครับ ถัดมาครับที่พอร์ตฝั่งขวามือกันบ้าง เริ่มกันที่ aux สามจุดห้า Audio Mic and Headphone Combo ยู เอส บี สามจุดสอง ไฟแสดงสถานะตัวเครื่องแล้วก็ Kensington Lock นะครับ ส่วนด้านใต้ตัวเครื่องนะครับ ก็เรียบๆง่ายๆ ไม่มีอะไรมากมายครับ มาพร้อมกับช่องสำหรับดูดลมเข้า โดยเฉพาะช่องฝั่งนี้ครับ จะมีพัดลมระบายความร้อนอยู่ หนึ่ง ตัวเท่านั้นครับ ส่วนช่องอื่นก็เพื่ออากาศมัน flow ภายในตัวเครื่องได้ดีขึ้น ระบายความร้อนทั้ง heat pipe ทั้งแรมผ่านทางช่องนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของแบตเตอรี่ reset ครับ เอาเข็มจิ้มซิมเนี่ยจิ้มเข้าไปปั๊บจะเหมือนกับว่าเราดึงปลั๊กคอมพิวเตอร์ออกมา ดับตัวเครื่องในกรณีที่เครื่องค้างเครื่องแฮงไม่สามารถทำอะไรได้ก็จิ้มตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการแกะอัปเกรดเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับ เพราะว่าเจ้า Swift ห้า เครื่องนี้เนี่ยเขาให้สเปคที่เต็มที่มาอยู่แล้ว RAM สิบหก แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ ฝังบอร์ดไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับ SSD หนึ่ง เทราไบต์ก็ถือว่าเพียงพอแล้วถ้าไม่ได้ลงเกมหรือว่าเก็บไฟล์หนัง สิบแปด บวกอะไรเยอะๆก็ หนึ่ง เทราไบต์ใช้งานได้ยันลูกบวชแล้วครับ โดยรวมเนี่ยการอัปเกรดไม่จำเป็นนะครับ ราคา สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทให้มาครบๆ จบในเครื่องเดียว ไม่ต้องอัปเกรดเพิ่มเติมให้มันยุ่งยากนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่องลำโพงครับ ติดตั้งอยู่ทางซ้ายแล้วก็ทางขวาเป็นแบบสเตอริโออยู่ด้านใต้ตัวเครื่องนะครับ มาต่อกันที่การทดสอบประสิทธิภาพตัวเครื่องนะครับ เจ้า Swift ห้า เครื่องนี้นะครับ มาพร้อมกับ CPU Intel Core ไอ เซเว่น หนึ่งหนึ่งหกห้า จี เจ็ด นะครับ เรื่องประสิทธิภาพความแรงเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเทียบกับ ไอ เซเว่น หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ บนเดสก์ท็อปนะครับ ความแรงเนี่ยอยู่ที่ครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว เพราะว่า ไอ เซเว่น หนึ่งหนึ่งหกห้า จี เจ็ด นะครับ มาพร้อมกับ สี่ core แปด thread ซึ่งความเร็ว Single Thread เนี่ยจะแรงพอๆกับ ไอ เซเว่น Gen สิบ เลยนะครับ ดังนั้นประสิทธิภาพความแรงเนี่ยไม่ต้องห่วง รองรับการทำงานทุกๆอย่างได้อย่างแน่นอนนะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้เล่นเกมอะไรหนักๆนะ ซึ่งการเล่นเกมเนี่ยผมก็ต้องบอกว่ายังสามารถเล่นเกมได้แบบสบายๆอยู่นะครับ ในกรณีที่เกมไม่ได้กินสเปคมาก เช่น The Sims A ซี เอส จี โอ Overwatch LOL ซึ่งเกมที่กินสเปคเบาๆประมาณนี้เนี่ยสามารถเล่นได้แบบลื่นๆนะครับ The Sims เนี่ยผมทดสอบแล้วสามารถเล่นเกมได้แบบปรับกราฟิก Ultra ที่ หกสิบ เฟรม per sec กันเลยทีเดียวนะครับ บอกเลยว่าเรื่องการ์ดจอแยกเนี่ยเป็นของเด็กเล่นไปเลยนะครับ เพราะว่าชิปกราฟิก Iris Xe on CPU เนี่ยที่อยู่ใน CPU เนี่ยแค่ CPU ตัวเดียวนะครับ ชิปกราฟิกมันแรงถึงขนาดปรับ The Sims สุดได้เนี่ยผมถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเล่นเกมเนี่ยดีมาก ๆ เลยสำหรับชิปกราฟิก on CPU ซึ่งผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่า Intel Gen สิบเอ็ด เนี่ยมันลบภาพ Intel ยู เอช ดี กราฟิกเดิม ๆ ออกไปจากหัวผมหมดเลย ตัวนั้นเนี่ยแนะนำว่าเล่นเกมยิงไข่พอแล้วครับ แต่สำหรับ Iris Xe ต้องบอกเลยว่าเทพมาก The Sims ปรับสุดได้สุดยอด แล้วก็ส่วนสำคัญครับคือเรื่องอุณหภูมิตัวเครื่องเนี่ยผมทดสอบกับโปรแกรม Cinebench อาร์ ยี่สิบ นะครับ อุณหภูมิ idle ตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ในอุณหภูมิห้องที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งเมื่อเราทำการทดสอบปั๊บเนี่ยความเร็ว CPU จะ boost สูงขึ้น อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นตามครับ แตะอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศา พอ หนึ่งร้อย องศาปั๊บ อุณหภูมิจะลดลงมาครับ จะอยู่ในช่วง หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสเท่านั้น ซึ่งความเร็ว CPU ในช่วงนี้นะครับจะอยู่ที่ สองจุดแปด ถึง สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ผมถือว่าเรื่องความเร็วในช่วงนี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องการนำไปทำงานเช่น ตกแต่งภาพ Lightroom กราฟิก Photoshop เล่นเกมอะไรต่างๆ ความเร็วประมาณ สาม กิกะเฮิรตซ์ ถือว่าทำงานได้อย่างลื่นไหล ไม่มีช้าไม่มีหน่วงแน่นอนนะครับ แต่ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเทียบความแรงเนี่ยผมไม่ได้เทียบกับเดสก์ท็อปนะครับ อย่าง ไอ เซเว่น รหัส K อะไรพวกนั้น อันนั้นมันคนละคลาสกันนะครับ ก็ต้องเทียบกับ Ultrabook อย่าง Swift ห้า Gen เก่า หรือว่า Ultrabook ยี่ห้ออื่นๆแบรนด์อื่นๆนะครับ ส่วน เอส เอส ดี ที่ให้มานะครับ เขาก็ให้มาเป็นของ Micron ขนาด หนึ่ง เทราไบต์นะฮะ ซึ่งความเร็วในการ read สองพัน write หนึ่งพันแปดร้อย เมกะไบต์ per second ครับ ถือว่าความเร็วเนี่ยสูงมากๆเลย ทั้งเขียนอ่านข้อมูลจัดเก็บข้อมูลสามารถทำได้อย่างรวดเร็วแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างต่ำนะครับ ประมาณ แปด ชั่วโมงขึ้นไปสำหรับใครที่ต้องการพกพาไปนั่งพิมพ์งานทำงานนอกบ้านนอกสถานที่เนี่ยถือว่าอยู่ได้ครบวันอย่างแน่นอนนะครับ โดยรวมนะครับเจ้า Acer Swift ห้า Intel Core ไอ เจ็ด Gen สิบเอ็ด เครื่องนี้นะครับทำออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านประสิทธิภาพความแรง การระบายความร้อน การใช้งานโดยรวม และก็ฟีเจอร์ต่างๆ รวมถึงน้ำหนักที่บางเบา แล้วก็การเคลือบสารแอนตี้แบคทีเรียไว้รอบตัวเครื่องด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าใครที่เป็นสายไลฟ์สไตล์พกพาโน้ตบุ๊กไปทำงานนอกบ้านนอกสถานที่ แบกโน้ตบุ๊กไป present งานที่โน่นที่นี่ทุกๆวันเนี่ยต้องการการพกพาที่ยอดเยี่ยมนะครับ Acer Swift ห้า ครั้งนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เสียอย่างเดียวครับ ยกเว้นอย่างเดียวจริงๆครับ Acer Swift ห้า เครื่องนี้ราคา สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าอะแดปเตอร์เนี่ยนี่คืออะแดปเตอร์ของโน้ตบุ๊กราคา สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ต้องบอกเลยว่าดู look cheap มากๆ ธรรมดาไปหน่อย แทนที่จะให้อะแดปเตอร์ที่มันดูดีมีสกุลรุนชาติมากกว่านี้ กลับให้แบบว่ามีสายพันอีรุงตุงนางแถบรัดสายไฟให้ก็ไม่มีนะครับ ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องพกพาก็ได้ เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันอึดถึกทนนานอยู่แล้วนะครับ ชาร์จแบตเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนเช้าพกพาไปทำงานนอกบ้านเสร็จกลับมาตอนเย็นค่อยชาร์จก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจจะพกไป แต่ผมคิดว่าควรใช้เป็นอะแดปเตอร์หัวโตที่มันเป็น Type C มาหัวเดียวเลย อะไรอย่างนี้จะดีกว่านะฮะ แต่ก็โอเคครับสำหรับเรื่องประสิทธิภาพโน้ตบุ๊กโดยรวมก็ถือว่า Swift ห้า ทำออกมาได้โอเคครับ สมกับราคาค่าตัว สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ไปหาซื้อได้ตามร้านที่มีวางจำหน่ายโน้ตบุ๊ก Acer ทั่วๆไปหรือว่าซื้อออนไลน์นะครับ วันนี้ครับต้องขอบคุณทาง Acer ด้วยที่ส่งเจ้า Swift ห้า เครื่องนี้มาให้ผมได้รีวิวกันนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย